ก้นนี่กัน มันก็ได้หัวน้อยๆ เฮ็ดได้ มันแต่ละคนพี่น้อง โอ้ย ปานนั่นล่ะ ป้าได้ไงปานนี้น่ะ ชมบรรยากาศ มาขุดมันหม่องใหม่พี่น้อง หมานหรือยัง หมานหรือยัง
หมานอยู่
หมานอยู่
ยังไม่โต
โอ้ บ่ทันโตปานใด <laughs> เอาแต่ว่าอยู่นี่ อยู่นี่ไคเนาะ มันเป็นหัวอยู่
เออ มันอันแรง
เป็นหัวดี ป้าเขาเจ้ากลนมุนหมดละตัวนี้ โอ้ย โอ้ คนก็ไวนี่เนาะ อันใดเคลียร์เตอร์ ได้แล้ววะ <laughs> หมานหรือยัง เต้นใส่ขุมมันนี่เพิ่นเบิ่งแหน่เป็นหยัง
เต้นไปทุกคนละอยู่นี่
<laughs> อี <laughs> สาวอุบลมาเบิ่งสาวอุบล สาวอุบลหมานละบ่ บักเอฟละบ่ ได้บักเอฟละไป กำลังไงขึ้นมา เอาปอแปะ เออ หัวเอาปอแปะดีเนาะ เออ อองลองแรงดีนี่ แอน มื้อนั้นหนูว่าหนูลืม หนูเฮ็ดนั่นมีดเสียละบ่แม่น หนู <laughs> เอาไปไว้อยู่ทางพุ่น หนูก็ค้นหาบ่เห็นซื่อๆ โอ้ ปวงเนาะ <laughs> แซ่เจมส์ เออ โอ้ มันหัวนี่
มึงหนายเขาแน่
โอ้ หนายไหมพี่น้อง นี่ ว่าท่านเอาดินออก อย่าสิมานั่นเลยเด้อ เดี๋ยวเบิดพลังงานเด้ เกลือแร่บ่มีกินเด้อมื้อนี้ <laughs> พุ่นน่ะ บุ้ย <laughs> เหนียวเป็นเหนียว ขี้ดินแม่ โอ้ ขี้ดินเหนียวคักพี่น้อง ถ้าช่วงแบบว่านี่
มันอยู่ในนี่สิ
เอา ขี้ดิน <laughs> ขี้ดินในกระเป๋า ซับบ่
บ่หาม ไงไปตาหามนั่น บ่หาม
เออ มันก็
ที่นี่เด้อ
พุ่นน่ะ ทางพุ่นก็ได้ <laughs> มันเลาะแหละ เลาะแหละหยังละกัน
ไผสิปั่นโอ่งมานี่ เอา
เอาไปปั้นโอ่งได้เลยนะ เหนียวหลาย เอาอันนั้นริมยังคือเหนียวจังซี่อยู่นี่
เอาละขี้อันนี้
มันก็ตกเป็นดินทรายแต่ริมยังเนาะ
หัวนี่มาได้สิ
อันนี้เป็นจะเป็นดินเหนียว
ต้องเคลียร์นี่ติ
จะเคลียร์ จะเคลียร์นำกัน จักหนายนำกัน นั่นลงล่ะ ลงล่ะ
บ่ได้ลง มันเป็นหัวเน่านี่
เตี้ย เอามันคือเน่าหนาย มันคือบ่เน่าอยู่นี่ หนายคือใหญ่แต่เจม ปุ้ย หนายเพิ่นไหม
มันเป็นหัวเน่า
เออ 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 น้ำอันนี้หลายหลาย หนายเพิ่นพี่น้อง นี่ คนมันเห็นหนายจังซี่ดีใจโลดเด้นี่ ว่ามันสิหัวใหญ่
หัวใหญ่งาม
ว่ามันสิหัวใหญ่เนาะ มันบ่ใหญ่ติ
อย่าคืมแม่ล่ะ
อันนั้นล่ะบ่ คือมื้อเลียวบ่เห็นหุงมันว่า ปาด น้ำหนายพี่น้อง
หามบ่ บ่
ลงละไป
บ่ เป็นตาหามก็บ่หาม
เออ เดี๋ยวหามาเบิ่งใหม่ เบิ่งมันเขียน เบิ่งมันหัวนี่ว่าสิ เอาดินออกให้เบิ่ง หนายหนึ่งหันเด้ หนายใหญ่ๆ ขี้ดินเหนียวคัก น้องเอ้ย ลูกชาย ลูกชายกล ไอ้ปีกบกอยกลดอกเหนียวเหนียว น้ำอยู่ อ่ะ เอาขึ้นมา พอดี ผ่านมาครึ่งมื้อแล้ว สำหรับขุดมันวันนี้ วิถีอีสานบ้านยายปีก โอ้ งามอยู่ มันยาว <laughs> ว่ามันอยู่นี่ยาวพี่น้อง มันยังละทางนั่นจ้ะนี่ อ๋อ มันอยู่นี่ยาว อ่ะ นี่พี่น้อง อ่ะ นี่ผ่านมาครึ่งวันเด้นี่ หมานอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ หมาน คนหมานมานำคนหมานนำ ทางนั้นเขาเจ้าอยู่หุ่มเฮ็ดหยังกัน <laughs> เบิ่งมันเกี่ยวต้นไม้นั่นล่ะ ไอ้มันมึนๆดอก แต่ว่ามันมีใบอยู่ทั้งเทิงอยู่ ลูกค่ะกำลังกลนเคียนนี่ละนี่ เดี๋ยวขึ้นกำลังลงหัวละ จำนี่ก็หามที่หัวใหญ่อยู่บ่ <laughs> โอ้ย หามซ้ำนี่อย่าหามเถอะเออ บ่เบิดบ่มีเลยอ่ะ ไปเรื่อยๆฮะนี่ ไปเรื่อยๆคือรถไข่โอ่งฮะนี่ โอ้ย หามก็หามหัวบ่ใหญ่สิหามเฮ็ดหยังแม่พุ่นน่ะหามสองหัวพุ่น พุ่นน่ะโอ้แต่หัว <laughs> เพิ่นหามเดี๋ยวก็บ่เห็นหัวหามเพิ่นก็ได้ มันสิได้บ่นี่ มันสิลงละไป ดินก็เหนียวดีคัก ใส่ถุงมือก่อน บ่เหนียวบ่ อย่ายาวเด้อคันยาวเขาก็เฮ็ดเจ้าหักปรับรถเด้นี่ ยังไปต่ออยู่บ่ยังโอ้ย โอ้ย งามอยู่ มีหัวนี่ล่ะบ่ยาว <laughs> เออยาวอยู่ <laughs> เอาบ่ยาวปานนี้ หัวมันไหมทำนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> ก้นนี่กัน เอ้ย นั่งลุ่นหัวบัดนี้ หัวนี่หน่อยสละ ลุ่นหัวก็ได้หัวนี่น้อย นี่แหละพี่น้องแนวใด โอ้ยคนใดจ้ะ เอา เอาเลยนี่เงา เงาเคี้ยมันน่ะ ลุ่นหัวนี่ว่ะ จะได้หัวบ่นี่ ลงหัวเลยบ่ โอ้ยังล่ะ ไหน ไหนมันมาแต่ทางใด ตัวน่ะ ไหนมัน ลงหัวบ่ โอ้ ลงน้ำกันสิบ่ มันลงน้ำกัน นี่มันหำบ่ เอาบ่ทันได้อยู่ เดี๋ยว โอ้ขากล่องก็ได้ เอามัน บ่ทันได้เอาออกได้อยู่มัน โอ้ย เดี๋ยว เอาหัวนี่ขึ้นมาก่อน โอ้โห หัวมันละ โอ้ หัวบ่ใหญ่เด้ เอาแต่ละ เออ คู่กัน มันหามคู่กันพี่น้องล่ะ แต่ว่ามันบะหม่องนี้มันเป็นหัวแหลมๆ เนี่ยนะ ปลายแหลมๆ หามคู่กัน เบิดแล้วไปเนาะ นี่จ้ะ หามคู่กัน มันซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวมันสี่หัว ไหนนี่ นี่หัวมันค่ะ กะต่าก็อยู่กับลูกชายพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวขากลับจะสิเอาให้เบิ่งว่าได้หมานส่ำใดเด้อจ้า มื้อนี้หมานแท้ติ แต่บ่รู้ว่าสิเต็มตาบ่
จะไม่กลล่ะ
หมานมา โอ้ บ่น้อยก็ได้ได้อยู่ แต่ว่าหัวมันบ่งามเนาะ หัวมันเป็นนั่นน่ะ <laughs> หัวมันแม่ โอ้ย นี่มันหวน นี่ก็ โอ้ ตาใหญ่ นี่อันของเฮาบ่ได้หัวงามเนาะ ไป ไปกลับบ้าน
เอามาแล้ว
ได้เวลากลับบ้านแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันเขาเจ้า บรรยากาศเดินกลับบ้าน โอ้ มาไกลคักแล้วมื้อนี้พี่น้อง ไปไป กลับบ้านเรารักรออยู่ มันแต่ละคนพี่น้อง โอ้ แต่ละของมันสมบ่
นั่น
โอ้ ก็ได้ปานนั่นล่ะ โอ้ โอ้ บักกะลังไงมันจะใส่ละนี่
ปานนั่นล่ะ เดี๋ยว
บ่ได้ไงปานนี้น่ะ <laughs> โอ้ แต่ผิดแต่ว่าหัวมันเป็นอันนี้เนาะ
มันนี่ล่ะ มันไงก็เป็นจังหนึ่งอยู่นี่
มันงอกันลอกๆ แรก
ๆ เออ
ผู้ใหญ่ก็ว่าน้องบ่หลวดโลด
เอาอย่างลูก
ผมเอาก่อนนะ
คนขี้คร้าน
คนน่ะแต่ละคน
เป็นขาบิดแหนผู้ใดว่า
มัน
แล้วจงน่ะแหมผู้ใดว่า
ได้หลายปะ โอ้ วันนี้ก็เต็มตาด้วยนี่ ตาใหญ่ๆ อยู่ไหม โอ้ย พี่น้อง บ่แม่นธรรมดานะ ธรรมดา
ปากดีกัน
คนนี้ก็ได้หลาย โอ้ มันก็ได้มอง โอ้ เดี๋ยวต้องเอามันใส่กระเป๋าด้วยนี่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เลยล่ะ
มันบัง
ที่สามารถ
บ่เคยแปะปานใดอยู่
ที่หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบ่แปะแต่อยู่นี่
เอาอย่าง
แปะ